บรรยากาศช่วง เช้าๆพี่น้องไอ้คลิปนี่ แดดอ่อนๆลมเย็นๆลมวอยๆอยู่ไห้อยู่นา เฮ็ดยากเฮ็ดกินพี่น้องเลย แซ่บๆบรรยากาศ นี่เถียงนาน้อยเฮาพี่น้อง เถียงนาน้อยเฮามีแปลงผักได้พี่น้องเลย มาดูนะ ผักบัวเฮากำลังขึ้นเขียวพี่น้องเลยเก็บเสาปอกเสาปุ่นพี่น้องเลย ผักกาดเฮากำลัง ขึ้นคักขึ้นดีก็เป็นบอกเป็นใบมากัน แปลงหนึ่งกับผักบัวกันพี่น้อง แปลงผักเฮา บรรยากาศอยู่ตรงไร่ตรงนาแบบนี้แหละพี่น้อง มีปูมีปลาไว้เบิ้งไว้เยงพี่น้อง บรรยากาศเช้านี้ก็มีเมนูอย่างมาเบิ้งกันเลยพี่น้อง นี่ไว้เซิร์นเอาปลาคิงพี่น้องไว้เซิร์นตุ้มพี่น้อง
ซึ่งหลายท่านก็คงจะจำได้
กบน้อยสาม
เฉพาะ
ตัวพี่น้อง
คนไทยประสบนิกร
ผักปัง
หมู่เหล่า
เกมะเร็ง
ในหลวงรอเก้าของเรานั้นนะครับ
ป่นกระปูพี่น้องซะกบน้อยตัวหนึ่ง
ก็ เสด็จสวรรคต เมื่อวันที่
กบน้อย
สามตุลาคมปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย
เสือกระปูเราต้มกบมีน้ำซุปพี่น้อง
ห้าสิบเก้า จำได้ไหมครับ
น้ำซุป
สามตุลาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
โอ้ย
เมื่อรู้ว่าพ่อหลวงของเรา
ทุกเอาพักกันเถอะ
นั้นได้จากไปแล้วนะครับ
เอาผักปังมาลวก
ซึ่งพระมหากรุณาธิคุณ
นี่เนาะ
ของปวงชนชาวไทย ทั่วแผ่นดินนะครับ
ผักปังผักปัง
ผมเชื่อว่าเรื่องราวต่างๆเหล่านั้น ที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าเสด็จ พระราชดำเนินไป
โอ้ยลวกผักป่นป่าพี่น้องเสาเนี่ย
ในจังหวัด ต่างๆก็จะอยู่ในใจเราตราบนิรันดร
แซ่บๆนำกันนะพี่น้องคลิปนี้
ตลอด บทกลอนที่ได้แต่งนี้
บรรยากาศ โอ้ยเตาฟืนพี่น้องเลย
ก็ได้มาจากหนังสือพิมพ์ หนังสือพิมพ์ที่อยู่ในมือ
ลวกผักป่นปลาพี่น้อง
ขอ
ผู้ละคน
อะไรตัวช่วย
เขาเบิ้งกับมาว่า
แว่นตาว่ามันเป็นสิ่งจำเป็นนะครับ
นี่เนาะบรรยากาศสุดครัวพี่น้อง
สำหรับสวครับ ผู้สูงวัย
บรรยากาศสุดครัว
ผู้สูงอายุ นอกจาก
ป่นกระปูใส่น้ำต้มปลาร้า
กระเป๋า บัตรเงินต่างๆ
ใส่กระปู
แว่นตาครับ
ตำแซ่บๆ
แว่นตาสำคัญอย่างยิ่ง
จังมาเบิ่งตอนสำเร็จรูปไปน้องเลย
เวลาจะ เซ็นเช็คเวลา จะเซ็นเอก
ปิ้งปลาเค็มพี่น้อง
เนื่องใน
ห่อใส่ใบตอง
ว่ามีพระมหาราช สิบสาม
เนาะอุ่นเสิร์ฟไฟก่อน
น้อมรำลึก
ไฟแรงนิดนึงเนาะ
กรุณาธิคุณอันหา
บ่เป็นหยังพี่น้องห้องก็ต้องอยู่
ของในหลวง รัชกาลที่เก้า
เมนูแซ่บๆพี่น้อง
ประสบนิกรชาวไทย ทั่วทั้ง
ปิงจำพี่น้อง
ประเทศนะครับ
ปิงจำแซ่บๆ
อย่างไรก็ จะไม่ลืมพระคุณของพระองค์
อืม หางก็ก็ได้พี่น้อง อายไฟที่ก็ได้
ถึงแปดปีตัวโตเลย
ป่นกะปูพี่น้องหน้าตา
ลายคือภาษาข่าวนะครับ
อืม
ภาษาข่าว
ซีม
ตั้งแต่สมัยผมเรียน
อืม มันกะปูพี่น้อง เป็นมันมันกะปู
นะหัวมันเนาะ
กะปูสน้ำมันพร้อมปูมันเนี่ยสวงเลยพี่น้อง
เส้นตัวนี้เนาะตัวที่บ่เอาอยู่โอ้ตัว
อืม
บ่มันเศร้าบ่ได้ซ้ำ
นี่แหละบานๆพี่น้องพี่น้อง เมนูก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีพี่น้อง กับบรรยากาศอยู่ให้เรียงนากินแซ่บๆกับปิ้งปลาเฮงพี่น้อง
รวยบนความทุกข์
อืมกับปิ้งปลาเค็มพี่น้อง
ถามว่าผม
คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับ กินข้าวกันพี่น้องบ้าน
แต่ว่าถ้ารวยแล้วนี่แบบว่าไปเบียดเบียน